สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับเข้าสู่ Puppy Bandicoot Channel นะครับโอ้เกม Lego Harry Potter ปีหนึ่งถึงปีสี่นะครับใน chapter ที่สิบนะครับ ตอนนี้ผมได้คาถาเวทแดงมาแล้วนะฮะแต่ว่าไม่รู้ใช้กับอะไรนะฮะเข้าใจมันว่าเป็นคาถาที่แบบคุยกับงูอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งแฮร์รี่ก็มีความสามารถพิเศษอย่างนั้นนะครับ โอเค ไปต่อกันเลย สัญลักษณ์งู อยู่ไหนนะนะ ตอนนั้นหลุดลงมาเนี่ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย แม่แล้วงูยักษ์ ว้าย เออนี่ช็อกนะฮะ โอ้ตัวแข็งเลย เฮ้ยนี่คือ ไม่รู้อะ ไปกันเถอะ โอเคเราก็กลับมาที่ฮอกวอตส์แคสเซิลนะครับก็ตรงห้องน้ำเอ้ยใช่ อ่าพวก ห้องของพวกซิลิทินนะฮะ อันนี้คือ รัสเซียนะฮะ วิญญาณผู้หญิง สักครู่นะฮะเอ่อ เปลี่ยนคาถาเวทนะ ว่าแต่ผมอยากขึ้นข้างบนมากเลยอ่ะก็เลยต้องเปิดไอ้นี่ โอเคกุญแจล็อก เห็นพวกมาปากกาแสดงว่ากุญแจล็อกนะฮะ ห้องน้ำหญิงนะครับ โอ้แย่ละสิ เย้ย โอ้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  สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับเข้าสู่ Puppy Bandicoot Channel นะครับโอ้เกม Lego Harry Potter ปีหนึ่งถึงปีสี่นะครับใน chapter ที่สิบนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้คาถาเวทแดงมาแล้วนะฮะแต่ว่าไม่รู้ใช้กับอะไรนะฮะแต่ผม เข้าใจมันว่าเป็นคาถาที่แบบคุยกับงูอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งแฮร์รี่ก็มีความสามารถพิเศษอย่างนั้นนะครับโอเคไปต่อกันเลย สัญลักษณ์งู อยู่ไหนนะนะ ตอนนั้นหลุดลงมาเนี่ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย แม่แล้วงูยักษ์ ว้าย เออนี่ช็อกนะฮะ โอ้ตัวแข็งเลย เฮ้ยนี่คือ ไม่รู้อะ ไปกันเถอะ โอเคเราก็กลับมาที่ฮอกวอตส์แคสเซิลนะครับมาตรงห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่ อ่าพวก ห้องของพวกซิลิทินนะฮะ อันนี้คือ รัสเซียนะฮะ วิญญาณผู้หญิง สักครู่นะฮะเอ่อ เปลี่ยนคาถาเวทนะ ว่าแต่ผมอยากขึ้นข้างบนมากเลยอ่ะก็เลยต้องเปิดไอ้นี่ โอเคกุญแจล็อก เห็นพวกมาปากกาแสดงว่ากุญแจล็อกนะฮะ อืม ห้องน้ำหญิงนะครับ โอ้แย่ละสิ เฮ้ย โอ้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  โอ้ โอ้โอ้สกอตตีก็ว่า เอาผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะผมลืมนะฮะแต่ว่าเป็นผีในห้องน้ำหญิงนะฮะ น่าจะโศกนาฏกรรมนะครับ อย่าแบบแบบว่าการตายนะฮะ โอเค เปิดไฟก่อนนะเปิดไฟเอาเมล็ด เรียบร้อย ปากสูงกันเลยทีเดียว น่าจะสลับกุญแจได้นะ ไม่ได้ผูกด้วยเลย เปล่าเลย เข้ามาเข้ามาตามออกมา What the เราต้องลากคาถาพวกสิ่งของไปแล้วก็ประตูนะประตูจะเปิด น่าจะสามอันนะ ที่นะเจอแล้วโอ้ วู้ เข้าใจละว่าจะโจมตีมันยังไงนะฮะ นี่นะ อ๋อต้องมาเปิดบาน เหลืออีกสองครั้งนะครับ โอ้โหปาแบบไม่หยุดเลยเนี่ย เข้ามาเข้ามาปาเรื่อยๆปาเรื่อยๆ เรียบร้อย ไอ้ยะโอ๊ยเอ้ารอสวยแทนโอ๊ะอะไรน่ะหมี ไอ้ผีบ้าเอ้ย นี่มันหนังสือของคันโอ๊ยหายไปแล้วเอ้ย แฮร์รี่ก็เข้าไปในย้อนอดีตนะฮะก็เจอทอมริดเดอร์ กับศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์กำลังคุยกันอยู่นะครับ ด้วยเหตุที่เธอเสียชีวิต แมงมุม โอเคครับผมก็ได้มาอยู่ใน อ่าอดีตนะฮะของแบบการซ่อนของฮอรัส ในชิ้นส่วนของจอมมารดัมเบิลดอร์โทษทีจอมมารวอลเดอมอร์นะฮะ ซึ่งเราก็เล่นเป็นตัวอ่าทอมริดเดอร์นะฮะก่อนที่จะไปจะกลายจะกลายเป็นอ่าวอลเดอมอร์นะฮะแล้วก็แฮร์รี่ โอเค วีแรกไม่มีไม่มีนะไปต่อ เออ อันนี้คือห้อง แต่ที่รู้ผมได้ชิ้นส่วนใน ชิ้นส่วนในการปรุงยาแข็งแกร่งนะฮะยาเสริมพลังกำลังโอ้ติดติดสมเด็กน้อย ก็คือกำจัดนะฮะไอ้พวกพิกเซลเนี่ยไอ้พิกซี่เออพูดอีกแล้ว เจ้านะครับมีเวท เวทใหม่อีกสามเวทนะฮะ โอ้โห มีเวทเรียกผู้คุมวิญญาณหรือว่าไล่พวกผู้คุมวิญญาณนะฮะอันนี้เวทเตะปีดบล็อกแล้วก็เวทเปิดหีบสมบัติโอเค อันนี้คือเวทอะไรนะ เวทนะ โอ้โหเวทเยอะมากเลย เศษดอกไม้ เวททำลายเหรอ อ๋อเวททำลายทำลายล้างสูงนะฮะผมเดาอย่างนั้นแล้วกัน โอเคตรงนี้ต้องใช้ เวทคลายเถาวัลย์นะฮะ โอเค ก็เปลี่ยนเป็นเวท เวทลมพูดเวทคลายหีบสมบัติเวทอะไรไม่รู้ผมก็เดามั่วๆแล้วกัน โอ๊ย ดักซด ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปลากไอ้นั่นแน่ๆเลย โอเค อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่าใส่ที่อุปูแล้ว แล้วก็เอาโสมเนี่ยไปทำลายกระจกอันนั้น เรียบร้อยนะฮะ เป็นทางที่คิด สด อ่ะ แล้วก็ลากอันนี้นะฮะ ลากสิลากเลย โอ้ เอาไปใส่กระถางนะครับ โอ้ รำคาญเสียงมากเลย โอเค อ่ะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ปึ๊บ เจ็บ ลาก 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 เท่ๆ เวน ต้องลงไปซดใหม่นะครับ อันนี้เราจะน่าจะใช้เวทเปิดหีบนะฮะ ก็ เดี๋ยวรอ อ่า รอเปลี่ยนคาถา ก็ได้ผล ก็ได้ผลนะฮะ ช่างมันเถอะ กระโดดไปเลยจ้าพวก อืม เอาหมูป่าเลยดิ วิ่งไปแล้วนะฮะ แฮร์รี่ โอเคไปต่อ สมุดทอมลิเตอร์เดลี่นะฮะ จุดเทียนจุดเทียน อืม อันนี้ที่เราเล่นด่านนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่แฮร์รี่ไปพบ ไปเออไปพบที่ซ่อนฮอฮอกคัสนะฮะน่าจะอย่างนั้นนะ แล้วก็ได้เคี่ยวมาปราบทำลายหนังสือจดสมุดจดของทอมวิเตอร์หรือโอเดมอร์ โอเค เจอหีบแล้ว เปิดหีบ ได้โอ้เย่ ได้ชิ้นส่วนบ้าน โอ๊ยโอ๊ย อ๋อ โอเค เวทแม่งสุดยอดมากเลย ผู้คนก็ดูจะเต้นตามจังหวะเพลงที่เราเสกนะอันนี้คือ คือโดดไม่ได้ อ๋อ ประตูลับโอเค ห้าประตูเปิดแล้ว เหรอ โอ้ย ประกอบร่างเป็นบันไดแน่นอน อ๋อที่สปริงโอเค ไม่เป็นไร ขึ้นด้านบนกันโอเค โอ้เออ อาบู อันนี้น่าจะประกอบบันไดนะฮะ โอเคเรียบร้อยอันนี้ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อไม่มีอะไร ออกไปตายเถอะจะเสกไอ้นั่น อ๋อไม่นะไม่ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ นี่คือสาเหตุที่ทำให้แฮกริดลาออกนะฮะเพราะทอมมิเตอร์ ใส่ร้ายแมงมุม โอ้ไม่ โอ้แฮร์รี่ก็โผล่มาโลกความจริงเป็นไงบ้างวะพวก แมงมุมนั่น ตามมาตามมา จินนี่ สงสัยจินนี่จะโดนมนต์สะกดแล้วเนี่ย โอ้จบไปแล้วโอเล่ ได้ชิ้นส่วนบ้ามาอันเดียวเองไม่เป็นไร True วิสานิดเดียวนะฮะ โอ้ย โกบิกสามสิบสามอันแล้วโอเค <laughs> โอเคก็ได้จบ chapter ที่สิบมาเรียบร้อยนะฮะก็เป็น chapter ที่สั้นหน่อยครับเกี่ยวกับที่แฮร์รี่ไปดูบันทึกของทอมริดเดอร์ สาเหตุที่แฮกริดโดนไล่ออกเพราะว่าทอมริดเดอร์ใส่ร้ายแฮกริดเพราะว่า เลี้ยงแมงมุมพิษไว้ในปราสาทนะฮะและซึ่งนั่นเป็นกฎข้อระเบียบทำให้ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เนี่ยยึดไม้หักไม้ของแฮกริดทิ้งนะครับ และจากนั้นแฮกริดก็เอาไม้กายสิทธิ์เนี่ยไปซ่อนอยู่ในร่มนะฮะ คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับนะว่า เมื่อแฮกริดเนี่ยจะใช้เวทมนต์แฮกริดต้องยกร่มขึ้นมาแล้วก็ร่ายเวทนะเพราะว่ามีไม้กายสิทธิ์ไม้แก่นของอ่า วิญญาณผู้พิทักษ์เนี่ยอยู่ใน ซ่อนไว้ในร่มนั่นเองนะครับโอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะครับ แล้วก็เจอกันใน chapter หน้านะครับบ๊ายบาย